พ่อติดคุกนี่ไม่เคยไปเยี่ยมเลย
มีคนถามตั้งเยอะเขาหายไปไหน
เออแต่กลับมาที่นี่หน้าตึงนะหน้าตึงหน้าขาวนะพี่ก้องหน้าตึงขึ้นหน้าขาวขึ้นหน้าใสขึ้นดูแข็งแรงขึ้นและไปดูโขนพระราชทานรอบเสด็จครอบครัวชินวัตรค่ะก็พากันไปหมดเลยทั้งบ้านเลยคุณหญิงพจมานดามาพงศ์นะคะแล้วก็คุณนุ้งอิงนะคะถัดไปก็จะเป็น
อ๋อ
คนข้างหลังนะคะเป็นพินทองทานะคะกับสามีนะคะแล้วคู่สุดท้ายคือสะใภ้สะใภ้คนโตกับคุณแพรกับคุณพานทองแท้เห็นพานทองแท้ไหมคะ เห็นไหมคะนั่นอะไรมาเห็นไหมหน้าตึงมาหน้านาเห็นไหมหน้าตึงไหมจ๊ะหน้าใสมาเชียว
อ่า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 นั่ง หน้าตึงผมตั้ง
นะคะตั้งแต่พ่อติดคุกเนี่ยยังไม่เคยเห็นไปเยี่ยมเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มาปรากฏตัวครั้งแรกเปิดตัวครั้งแรกหลังจากที่เขาถามหากันว่าเธอหายไปไหน where are you เธอหายไปไหนเธออยู่ที่ไหนนะคะ นี่บ้านชินวัตรมาทั้งบ้านเลยเธอดูมาทั้งบ้านเลยนะครอบครัวชินวัตรรับเสด็จในหลวงพระราชินีทอดพระเนตรการแสดงโขนศิลปาชีพรอบปฐมทัศน์ซึ่งจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งก็ไปกันเต็มไปหมดเลยครอบครัวชินวัตรก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยแล้วก็อิงชินเนี่ยก็เอาคลิปนี้ออกไปอิงชิน forever นะคะบอกว่าครอบครัวชินวัตรก็ไปร่วมในงานนี้ด้วยนะคะก็มีคนอ่ะอุ้ยให้หัวใจกันใหญ่เลย นะคะนี่ครอบครัวชินวัตร ถึงวันที่ถึงวันที่ลำบากก็ก็ก็นอบน้อมนะคะสู้ไปกลับไปอ่ะนอบน้อมนอบน้อมไปอืม
อืม
นี่นี่พระเจ้าอยู่หัวนะคะและเห็นไหมเห็นแบบ เห็นน้องเด็กๆไหมเห็นน้องเด็กๆเป็นโขนอ่ะ น่ารักน่าดูเลยอ่ะ นี่เป็นศิลปะชั้นสูงนะเธอที่เราควรจะต้องแบบ เก็บรักษาเอาไว้อ่ะ สืบสานรักษาต่อยอดนะอืม แล้วดูพระเจ้าพระเจ้าอยู่หัวดูแบบมีความสุขอ่ะ นะคะ แล้วท่านแบบว่าท่าน ใส่ใส่สวมสวมเสื้อสีดำในแค่สีดำแล้วก็แจ็คเก็ตสีดำ แล้วก็ติดเข็ม พระราชินีก็งามงามนะ ดูหน้าตาแจ่มใสมากนะคะอืม
อืม
งามงามดูใจใส่สร้อยสีดำเห็นไหมเก๋ไหมใส่สร้อยสีดำไม่ได้ใส่มุกนะใส่สร้อยสีดำอืม
ครับ
นี่แหละค่ะก็ขนเมื่อคืนนี้นะคะ